สวัสดีครับโอ้ผมป้องแล้วก็เกม Cookie Run OvenBreak กับช่อง SunnyLiu ครับวันนี้เราก็อยู่กับน้องกีวีกันนะครับช่วงนี้อาจจะเห็นผมลงกีวีเยอะหน่อยเพราะว่าผมชอบเล่นตัวนี้มากนะครับคิดถึงคิดถึงนะครับตั้งแต่ภาคลายแล้วภาคนี้นี่น่าเป็นช่วงแรกๆเลยที่เราได้เอาตัวนี้กลับมาเล่นผมก็เลยจะเห่อมันหน่อยนะครับโดยที่เซตของเราในวันนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นคอนเซปต์เซต The Fast นะครับผม <laughs> ก็คือแบบว่าเน้นแบบวิ่งเร็วจัดๆเลยนะเราจะเป็นเน้นกีวีแล้วก็สัตว์เลี้ยงของมันแต่สมบัตินะครับเราจะใช้เป็นเครื่องยนต์ รองเท้าครับแล้วก็ใช้ดาบนะครับบางคนอาจจะคิดทำไมพี่ไม่ใช้แบบพวกลายแทงให้มันวิ่งเร็วกว่านี้คือลายแทงมันก็ฟินกว่านิดนึงแต่ผมแบบอยากให้มันแต้มมันก็พอใช้ได้บ้างก็เลยเป็นที่มาที่ไปของเซตนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าโอ้โหเครื่องยนต์เนี่ยมันวิ่งเร็วมากนะฮะยิ่งใส่กับรองเท้าอีกก็จะยิ่ง boost ความเร็วขึ้นไปอีกแล้วกีวีเนี่ยโอ้โหตอนมันใช้ skill อะครับมันยิ่งพุ่งนะครับมันก็ยิ่งเล่นแบบว่าเล่นมันไปอีกนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงของมันเนี่ย ไอ้นกกีวีเนี่ยมาเพิ่มคะแนนตามความเร็วของคุกกี้ด้วย ฉะนั้นเซตนี้ก็จะแบบยิ่งฟินไปอีกในการเด้ง แต่ก็ไม่รู้นะอาจจะโหดก็ได้ผมก็เลยลองดูนะครับผมนะ เพราะว่าตอนนี้อัดคลิปนี้เนี่ยยังไม่เห็นคลิปคนที่แบบเอามาลองแบบเซตวิ่งเร็วปูดป้าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองดูโดยวันนี้เราอยู่ใน M2 นะครับ ไม่มีอะไรมากหรอกเพราะว่าผมเล่น M1 เยอะแล้วนะครับ พยายามสลับไปบ้างก็มาอยู่ใน M2 กันตอนนี้ผัด2เนี่ยผมตัดสินใจตอนแรกผมลังเลนะว่าจะเป็น lobster หรือฉลามเชอร์เบตดีแต่คิดไปคิดมาเนี่ยใจผมอะครับมันอยากเล่นฉลามเชอร์เบตเพราะว่ามันสนุกดีนะครับมันพุ่งอะไหนๆเราสายพุ่งแล้วเราก็พุ่งสุดเลยคือระหว่างพุ่ง lobster กับพุ่งฉลามเชอร์เบตอะผมชอบ feeling การพุ่งของฉลามเชอร์เบตมากกว่า lobster ไงก็ลองดูไว้ถ้ามันดูแล้วแบบเอ้ยเล่น lobster อาจจะ work กว่าเดี๋ยวเราค่อยหาโอกาสมาทำเป็น lobster ก็ได้อะไรอย่างงี้นะครับเพราะว่าในมันมีคลิปหนึ่งที่ผมทำก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับเป็นผัด lobster อะไรเงี้ยแต้มผมก็ไม่ spoil แล้วกันเดี๋ยวเผื่อใครยังไม่ได้ดูอะไรอย่างงี้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นคลิปรีวิวหรือเป็นคลิปแยกเลยนะครับอัดก่อนหน้านี้ไว้แล้ว ฟึบฟึบนี่ น้องกีวีเราเนี่ยผมก็ไม่เคย ผมว่าถ้าเราใส่ boost ความเร็วขนาดนี้ น่าจะตัวเดียวเก็บทุกขวดเลือดเลย <laughs> นะครับน่าจะแบบแดกเรียบนะครับผมนะกินเรียบเลยสำหรับน้องกีวีนะครับณตอนนี้เนี่ยผมก็ยังอัปเดตทีนึงยังไม่ได้แลก skin นะครับยังรู้สึกว่าแต้มมันยังไม่โดนใจมากเท่าไหร่มันก็เล่นสนุกสนุกได้แต่ตอนนี้อัดคลิปนี้เนี่ยมันยังไม่เจอเซตที่มันเด็ดๆของน้องกีวีไงก็เลยยังไม่แลกดีกว่าอะไรพวกนี้นะครับ พุ่งไปเลยครับยาวๆตอนนี้เนี่ยก็ประมาณ260แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้ skill อีกทีหนึ่งไหมน่าจะได้อยู่นะครับน่าจะจบแบบหลัก300บวกอยู่ ได้อีกทีหนึ่งอยู่นะครับ จบหลัก300ได้เลยนะครับ ฟึบฟึบฟึบนี่โอ้โหนี่ครับโอ้โหเกมลูกไฟฟินมาก นี่ผมชอบอันนี้ด้วยที่ว่าด่านนี้ลูกไฟมันก็เยอะดีนะครับก็พุ่งเก็บอย่างเดียวเลยนะครับผม <laughs> เออ ชึบชึบแล้วก็ด่านนี้เนี่ยผมเห็นคนเล่น lobster ผลัด2เยอะแล้วไงก็เลยเปลี่ยนบ้างจะได้ไม่เบื่อเจ้าตัวด่านนี้กับ lobster กันก่อนนะครับเป็นน้องโอเรานะครับ ตอนนี้เราจะจบที่320 325นะครับประมาณนั้นโอเคตอนนี้เราถึงคิวผลัด2นะครับเป็นน้องฉลามเชอร์เบตต่อนะครับพุ่งกันยาวๆเลยผมเสียดายอย่างหนึ่งนะครับสัตว์เลี้ยงนี่ โอ้พูดแล้วก็เซ็งนะครับน่าจะเหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมเพิ่มแต้มอะไรเงี้ยผมจะโอเคมากเป็นแบบใหม่นี่แบบว่ามันไม่ชอบเลยว่ะมันไม่ฟินอะแต้มมันอาจจะดีกว่าก็จริงแต่มันไม่ฟินเลย ผมพยายามหาเซตที่ฟินๆมาแบบเยอะมาก เพื่อนๆลองคอมเมนต์หน่อยว่าสมมติว่าถ้าแบบเอากีวีไปเล่นกับตัวอื่นอะไรเงี้ยเอาที่มันคล้ายๆกับสัตว์เลี้ยงนกกีวีตัวเดิมอะมีสัตว์เลี้ยงอะไรแนะนำไหมผมอะก่อนหน้านี้ผมลองอัดเป็นเจ้าตัวไอ สัตว์เลี้ยงโซดาที่มันให้ขวดเลือดแล้วผลิตอะไอเลมอนหันแว่นน่ะเอ้ยมันก็ฟินในระดับหนึ่งนะแต่ skill มันไม่พอดีเป๊ะอะไม่รู้มีตัวไหนที่ skill เป๊ะๆกว่านี้หรือเปล่าหรือมีตัวไหนทดแทนได้ก็บอกกันได้นะผมลองตัวนั้นไปแล้ว ไม่มันเลยแล้วก็ลองเทียนหอมก็ยังไม่มันนะครับไม่รู้มันมีตัวอื่นอีกไหมโอ้โหแต่ฉลามเชอร์เบตเอาว่ากันตรงนี้เราหยิบมาก็ถูกตัวเพราะมันใช้ skill แล้วก็หมดพอดีนะครับจบที่ 410 ล้านนะครับสำหรับเซตนี้ก็เล่นเอาสนุกสนุกสายพุ่งสายพุ่งนะครับผมนะไว้ถ้าคิดเซตออกหรืออะไรยังไงก็เดี๋ยวไว้มาลองใหม่อีกทีหนึ่งไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ